สวัสดีครับ วันนี้ช่องน้องแตงโมนะครับยามเย็นเช่นเคยนะครับ ช่องน้องแตงโมนะครับ วันนี้จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับยามเย็นนะครับ เก็บไปถอยละถอยเก็บเร็ว เก็บเร็วเก็บเก็บครุเลยลูกเก็บครุไปอาบน้ำเลยลูกไปจะพาไปอาบน้ำนี่ครับจะพาน้องเก็บครุแล้วก็ไปอาบน้ำนะครับ เก็บถอยแล้วเฮ้ยไหม วันเตนากรอไปเก็บ เฮ้อเก็บมา อาย โมเอ้ย เก็บ เออ เจ๊ถอย นี่ครับจะพาน้องไปอาบน้ำในช่วงเย็นเช่นเคยนะครับ ช่องน้องแตงโมนะครับ นี่ครับ พาน้องไปถูต้นไม้แล้วก็อาบน้ำนะครับ นี่ครับ ถ้าว่าน้องได้ไปอาบน้ำน้องจะดีใจมากนะครับเพราะว่า น้องจะได้ถูต้นไม้นะครับ เพราะว่าน้องจะหายคันนะครับ นี่ครับ มาละมามามา นี่ครับจะพา ไปอีกต้นหนึ่งนะครับคือต้นสะเดานะครับ ต้นที่ ฆ่าแมงในตัวน้องนะครับคือเป็นเหานะครับ ต้นสะเดาแล้วก็ เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ นี่ครับน้องจะ เดินเร็วมากนะครับเบียนมาแล้วมามา ไป มาเลยลูกมามา มาถึง ใกล้ถึงที่จุดหมายแล้วนะครับ นี่ครับ น้องจะได้ อาบน้ำนะครับแล้วก็กินน้ำนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ มาส่งมาแล้วมา จูน นี่ครับน้อง นี่ครับ อ้าวดู นี่ครับถึงที่จุดหมายของน้องแล้วนะครับ จุดที่น้องจะอาบน้ำนะครับในขณะนี้นะครับ เดี๋ยว จะให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ คุณพี่แล้วก็คุณพ่อนะครับที่ติดตามนะครับช่องน้องแตงโมได้รับชมนะครับน้อง ได้อาบน้ำทุกวันนะครับ ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอตั้งขากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ครับน้องก็จะร้อนนะครับอากาศก็ร้อนมากครับในขณะนี้นะครับ นี่ครับน้องกินน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องได้อาบน้ำแบบเต็มที่เลยครับวันนี้ครับเพื่อให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ คุณพ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับได้รับชมนะครับ ว่า ยามเย็นเช่นเคยนะครับจะให้น้องได้อาบน้ำทุกวันแล้วก็เดินออกกำลังกายนะครับ เนี่ยน้องยังกินน้ำอยู่นะครับในขณะนี้นะครับ นี่ครับ ยังไงก็กล้องก็สะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับจะให้น้องได้รับ ให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ วันนี้ยามเย็นเช่นเคยนะครับ ให้น้องได้กินน้ำอาบน้ำถูต้นไม้นะครับแล้วก็ พอน้องเดินเที่ยวนะครับ ห้านาทีสิบนาทีนะครับต่อวันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคุณพี่แล้วก็คุณพ่อนะครับ ได้รับชมนะครับช่องน้องแตงโมนะครับยังไงยังไงก็อย่าลืมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับกด subscribe ติดตามช่องน้องแตงโมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่ ทุกๆท่านนะครับที่เป็นสะพานบุญให้น้องแตงโมก็ ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ น้องทองได้สิบสี่เดือนนะครับขึ้นสิบสี่เดือนแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้บรรยากาศร้อนนะครับ จะให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะครับแล้วก็ คุณพี่นะครับที่ติดตามนะครับจะให้รับชมว่า จะให้ออกกำลังกายทุกวันนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะ รดน้ำให้น้องนะครับแล้วก็ให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ อย่างนี้ก็น้ำไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับคุณแม่ครับ น้องก็จะถูมีความสุขนะครับ นะครับ ทุกวันต้องทำแบบนี้ทุกวันนะครับ กับ น้องแตงโมนะครับออกกำลังกายกินอาหารแล้วก็ เดินเที่ยวนะครับแล้วก็ถูต้นไม้นะครับ น้องจะทำทุกวันนะครับวันละครั้งนะครับตอนเย็นนะครับ จะให้น้องได้ ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ได้ถูต้นไม้นะครับ แล้วก็ได้เดินออกกำลังกายนะครับ วันละครั้งนะครับ ช่วงเช้าก็ ไม่ได้ให้น้องเดินนะครับเพราะว่าให้น้องเดินตอนเย็นวันละครั้งนะครับสิบนาที ห้านาทีทุกวันนะครับ เพื่อให้น้องได้ ออกกำลังกายแล้วก็ ถูเนื้อถูตัวนะครับ นี่ครับ น้องจะถูนมนะครับ สังเกตดูน้องนะครับน้องแตงโมนะครับถ้าว่าน้องได้อาบน้ำเสร็จสับน้องจะเอาดินมาถูนมนะครับ ถอยละถอยถอย มาเนี่ยฮะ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  มาละมามา มา มา เดี๋ยวนะมา มาเอาเลย เอาเลย เอา มา เอาเลย ครับมีความสุขของน้องนะครับน้องแตงโมนะครับ โอ้ย ยังไม่ทั่วเลยลูกนะถอยถอย ถอยมาถอยมา ถอย ถอยละถอย โอ้ย น้ำก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับ ถูละถู เฮ้ย เฮ้ย ดูไป หนอ นี่ครับจะเป็นความสุขของน้องนะครับ โอ้ย กำลังถอยเร็ว ยังไม่ทั่วเลยลูกนะถอย ถอยเร็วถอยเร็วถอย เดินกำลังถอย ถอย เพราะว่าน้องจะรีบไปหาที่พักนะครับเพราะว่า วันนี้ มีของหวานแล้วก็ มีหญ้านะครับถอยหลังถอย เลยน้องได้กลิ่นนะครับเลย น้อง จะรีบไปที่พักนะครับถอยละถอยถอยถอย อาบน้ำก่อนลูกถอยแล้ว ถอย ถอยมาละมามา เพราะว่าที่พักของน้องมีของหวานนะครับวันนี้นะครับ
เจอน้องแตงโมด้วยครับวันนี้ ไปไหนครับคุณยาย ไปไหนจ๊ะ
นี่ครับคุณแม่ฟ้าใสก็มาด้วยนะครับวันนี้ครับ
โอ้ ไปไหนนี่
คุณแม่ฟ้าใสก็
โอ้เดินอย่างเร็วเลยครับ
มาแจมด้วยนะครับวันนี้ครับ ช่องคุณแม่ฟ้าใส Channel นะครับ
มาแล้วมา มานี่มา
อาบน้ำนะครับเพราะว่าช้างทุกเชือกต้องมาอาบน้ำตรงนี้นะครับถูต้นไม้นะครับ คุณแม่ฟ้าใส จะรีบไปไหนนะครับสงสัยจะรีบไปกินต้นไผ่นะครับนั่น คุณแม่ฟ้าใส ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับวันนี้นะครับ ไม่ ไม่เข้ามาหาน้องแตงโมเลยนะครับวันนี้ถอยละถอย ถอย ถอย ถอยแต่คุณแม่แตงโมก็จะเลาะกลับบ้านอย่างเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้มีของหวานนะครับ ถอยละถอย ถอยแล้วลูกถอย โอ้ย นี่ครับ จะให้ แม่ได้รับชมนะครับว่าน้องกินน้ำแล้วก็ เล่นน้ำนะครับ ตัก วันนี้คุณแม่ฟ้าใสก็มาด้วยนะครับวันนี้แต่คุณแม่ฟ้าใสไม่ได้ เพราะว่าน้องแตงโมยังไม่เสร็จนะครับอาบน้ำยังไม่เสร็จนะครับเรา ก่อนนะครับคุณแม่ฟ้าใสเลยเดินลงข้างล่างก่อนนะครับ นี่ครับ น้องแตงโมก็กินน้ำด้วยนะครับเล่นน้ำด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องแตงโมด้วยนะครับกด subscribe นะครับ วันนี้ก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ เพื่อให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ อย่าลืมนะครับอาหารออนไลน์ก็ยังสั่งจองเหมือนเดิมนะครับตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับคุณแม่ครับ ถอยละถอยห้าเนี่ยห้าห้าห้าเนี่ยห้าห้าห้าเนี่ยห้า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  ขณะนี้น้องก็เดินกลับบ้านนะครับเพราะว่ามีอาหารของหวานให้น้อง อยู่ที่บ้านนะครับ น้องไม่รอใครแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องแตงโมด้วยนะครับกด subscribe นะครับ ติดตามช่องน้องแตงโมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ครอบครัวคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ครอบครัวของคุณแม่ร่ำรวยเงินทองครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งนั้นนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ ผู้ที่ติดตามช่องน้องแตงโมนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ